คำน้อย อิ่มหรือยัง เฮ้ยพี่แสนคุณไม่ต้องมาแย่งหนูเลยพี่แสนคูณ พี่แสนคูณไม่ต้องมาแย่งหนูเลย หนูกำลังเล่นอยู่พี่แสนคูณ ก็อย่างอื่นเลยนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเออแยกเอาในปาก มามาพี่กินด้วยพี่กินด้วยเฮ้ย สองพี่น้อง แสนคูณทำไมกินไม่รู้จักอิ่มอะ หนูอิ่มแล้วหนูแกล้งอ่ะโอ้ ดูแม่น้ำว้านะครับ นี่ลูก คัน เอ้ยเนาะ อาบน้ำให้คำน้อยก่อน ดูนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ย เออเออ เออเออเฮ้ยเต้นโชว์เต้นโชว์ไปเต้นกลางแดดแล้วนุ่นนุ่น เต้นกลางแดดแล้ว ฟาดงวงฟาดงานะ นี่แหละครับที่ที่มาของคำว่าฟาดงวงฟาดงานะ เออ ช้างน้อยช้างน้อย เออ อุ้ยอุ้ย เล่นโคลนละ เล่นดินละเออเละเบิด คุณคุณ อาบน้ำไหมแสนคูณ หมุนมาแล้วหมุน กินน้ำอะไรไม่รู้จักอิ่มเนี่ย โอ้ย ตัวนอนชักดิ้นชักงอแล้วเนี่ย เอ็นหมุนหมุนแล้วหมุนหมุนมาหมุนมา หมุนตูดมาเร็วๆหมุนตูดมา ตูดอยู่ในตูดขอดูตูดหน่อยดิ หมุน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  เดี๋ยวเราค่อยอ่า นอนชักดิ้นชักงอแล้ว เอ๊ะ น่ารักมากๆเลย ช้างเป็นสัตว์ที่น่ารักมาก ไม่กำไรอันนี้กลัวน้ำนะฮะไม่กลัวน้ำ แล้วผมทำการกินน้ำก่อน ดูคำน้อยเล่น เออ เออ มีความสุขไหมนี่ โอ้ย เออ เออ เอานอนลงลูกนอนลงเร็ว โอ้ย งอน งอนนะครับ งอน นอนเล่นโคลนแล้ว ตายแล้วพี่น้อง เออ อืมอืม โอ้ย โกงดากใส่พี่แสนคูณแล้วมัน พี่แสนคูณงงว่าอีหยังวะ อีหยังวะหมอนี่วะ เออ เดี๋ยว คงต้องอาบน้ำใหม่อีกทีนะครับ รอชมตอนต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ